ลายเป็นจริงปามปาดามปามคนอารยะ อาจจะดูงงๆอาจดูสับสนในเรื่องของอารยะ ที่อารยะจะบอกให้พวกคุณคุณต้องทำยังไง มารวมกันเถิดความสุขจะเกิดเมื่อเราเป็นอารยะ อย่าอายสิครับมาจับมือกันสักวันต้องกลายเป็นจริงปามปาดามปามคนทำดี คนอารยะ คนใจงาม คนอารยะ โอ้โอ้ถ้าใครถามว่าเธอเป็นใคร จงบอกเขาไปว่าเราเป็นอารยะ แรปมาแรปมาโยอยู่เพื่อชีวาอยู่เพื่ออัตตาคิดดูให้ดีซะก่อนนะอย่าหลับไปก่อนปะดูซะก่อนรับรองจะเปลี่ยนใจ หากคุณเปลี่ยนความคิดแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิต สร้างมึง
สมัชชาสยามอารยะมีเป้าหมายในการสร้างสยามประเทศให้อารยะ เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่มั่งคั่งและยั่งยืน สร้างการเมืองที่มีเสรีภาพและเสถียรภาพ สร้างสังคมพหุเอกานิยมที่มีความสมานฉันท์และหลากหลาย และนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ที่อยากเห็นบ้านเมืองศิวิไล จึงได้เริ่มต้นรวมตัวคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน คือปรารถนามีส่วนร่วมสร้างชาติให้เป็นอารยประเทศ มีความเจริญก้าวหน้าครบถ้วน ทั้งด้านวัตถุ จิตใจ และคุณธรรม เพราะเราตระหนักว่า เราไม่สามารถปล่อยให้ประเทศไทย เดินเรื่อยไปแบบไร้ทิศทางได้ ไม่สามารถปล่อยให้การพัฒนาประเทศ ดำเนินไปอย่างสเปะสปะ โดยคนในชาติมองไม่เห็นอนาคตว่า ระยะยาว ประเทศชาติจะลงเอยอย่างไร โดยไม่มีโอกาสออกแบบประเทศ อย่างที่เราใฝ่ฝัน อย่างมีวิสัยทัศน์ที่พึงประสงค์ ชีวิต ไม่ใช่เพื่ออัตตา